สวัสดีครับเพื่อนๆ Thai Marine นะครับผมวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับผมเพื่อนๆตามสัญญานะครับผมวันนี้ผมว่าจะมาจัดโปรนะครับเรืออลูมิเนียมนะครับเรืออลูมิเนียมที่ผมสั่งผลิตมาเองนะครับเพื่อนๆตัวนี้นะครับ จะมาจัดโปรให้เพื่อนๆในราคาที่จับต้องได้นะครับผมเรืออลูตัวนี้ผมสั่งผลิตเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูใกล้ๆนะครับว่าผมจะจัดโปรแบบไหนนะครับ เรืออลูมิเนียมนะครับเพื่อนๆจะเป็นเรืออลูมิเนียม380นะครับไม่ใช่ลำนี้นะแต่แบบนี้เลย นี่จะเป็นลำนี้ครับผม เป็นลำใหม่เลยนะ เป็นลำใหม่นะที่ผมสั่งผลิตมายังไม่ได้ใช้งานนะครับผม โปรนี้จะยืนพื้นที่เรืออลูมิเนียม380ลำนี้เป็นหลักนะครับผม ลำนี้ผมจะสั่งผลิตมาเป็นพิเศษนะครับ ท้ายนะผมจะมีแผ่นพลาสติก ABS นะครับผมไว้รอง ทางซ้ำเรือด้วยนะครับผม ตัวหิ้วจะใหญ่นะครับผมนี่ครับและมียางกันกระแทกรอบเรือนะครับผมมีราวจับรอบเรือนะครับผม ปักคันเบ็ดนะครับผม4คันนะครับผมที่นั่งหน้าหลังอลูมิเนียมเกรดมารีนนะครับผมจะเป็น ขนาด2มิลบวก3นะครับผม เป็นรอยเชื่อมควันนะครับผมเม็ดใหญ่นะเพื่อนนะนี่นะฮะเป็นเม็ดใหญ่แบบนี้นะรอยเชื่อมนะครับผมจะเป็นรอยเชื่อม เม็ดใหญ่แบบนี้นะเพื่อนนะ นี่ครับผม รอยเชื่อมจะเป็นเม็ดใหญ่แบบนี้นะเพื่อนนะนี่ครับความหนานะครับผมของอลูมิเนียม ด้านหัวเรือจะปิดนะครับผมยืนได้นะเป็นอลูมิเนียมตีนเป็ดให้นะครับผม เรือตัวนี้จะเป็นท้องวาฬนะครับตัวนิยมนะครับมี การกระแทกใต้ท้องเรือนะครับด้านข้างเรือนะครับผม ยืนพื้นที่อลูมิเนียม380ตัวนี้นะครับผมส่วนของเครื่องยนต์นะครับผมเพื่อนๆผมจะให้เครื่องตัวนี้เพื่อนไปเลยครับ มาหลายวันแล้วงานยุ่งมากยังไม่มีเวลามาแกะเลยมาแกะพร้อมเพื่อนๆนี่แหละครับว่า โปรนี้ผมจะให้เครื่องตัวไหนกับเพื่อนไปนะครับผม <laughs> มาลุ้นด้วยกันไปเลยครับผม เครื่องใหม่นะแกะกล่องให้เลย นี่ไปเลยครับผมเพื่อนๆ โปรเรืออลูมิเนียมนะครับพร้อมเครื่องยนต์นะครับผมแถมมอเตอร์ไกด์1ตัวนะครับเครื่องยนต์ผมให้เพื่อนเป็น30แรงม้า2จังหวะนะเพื่อนนะเครื่องตัวใหม่หัวมนของเรานะครับผมอุปกรณ์ของแถมครบเลยนะเพื่อนนะ นี่เลยแล้วของแถมคือมอเตอร์ไกด์34ปอนด์นะครับผมของใหม่ อีกหนึ่งเครื่องให้ไปเลยครับผม เดี๋ยวมาดูเครื่องใกล้ๆกันครับผม สุดยอดไหมเพื่อนๆเอ้ยโอ้ยให้เครื่อง30แรงหัวมนนะเครื่องตัวนี้บล็อกใหม่บอกเลยบล็อกตัวใหม่แล้วนะบล็อกหัวมนนะ30แรงหางสั้นหาง17นิ้วครับผมเครื่องใหม่แกะกล่อง <laughs> ดูสิ ดูสิจะมีใครกล้าให้แบบผมบ้างนะครับผมอุปกรณ์ของแถมครบนะครับผมนี่เครื่องผลิตปี 2024 เครื่องตัวนี้นะครับผมเป็นบล็อกตัวใหม่นะครับผมนี่ดูนะสามารถเพิ่มชุดสตาร์ทไฟฟ้าได้นะครับ30แรงม้าตัวนี้ใช้อะไรตัวเดียวกับยามาฮ่านะเพื่อนนะมาฟังราคากันมาฟังราคากัน ผมจัดให้แบบนี้นะครับโปรนี้นะครับยืนพื้นที่เรืออลูมิเนียมที่ผมสั่งผลิตเองเรือนำเข้านะครับผม380นะครับผมไซส์380นะครับผมบวกเครื่องหัวมนนะครับผม30แรงม้า2จังหวะและแถมฟรีมอเตอร์ไกด์34ปอนด์ให้เพื่อนๆไปเลยนะครับในราคาเพียง 99,000 บาท 99,000 บาทราคานี้พลิกกลับไปกลับมาบวกลบคูณหารแล้วแม่งยังไงก็ขาดแน่ๆเลยครับเพื่อนๆผมมีชุดเดียวนะขอคนที่พร้อมเท่านั้นนะครับผมคนที่คิดมากไม่สบายใจกังวลผ่านก่อนนะครับผมขอคนที่อยากได้งานของผมจริงๆเครื่องของผมจริงๆเรือของผมจริงๆที่เอาไปใช้แล้วมีความสุขผมอยากได้คนแบบนั้นครับผมยืนพื้นที่เรืออลูมิเนียม380นะครับผมเรือนอกนะงานสั่งผลิตบวกเครื่อง30แรงม้า2จังหวะแถมมอเตอร์ไกด์ฟรี1ตัวราคา 99,000 บาทหรือจะเป็นอีก step หนึ่งนะครับเรืออลูมิเนียม380นะครับผมบวกเครื่อง20แรงม้านะครับผม2จังหวะ Enduro นะครับผมแล้วผมแถมมอเตอร์ไกด์ให้นะครับผมเอาไปราคาเพียง 89,000 บาท 89,000 บาทนะครับมีให้เลือกอยู่2 step เครื่อง2รุ่นนะครับผม เพื่อนเลือกรุ่นของเครื่องได้แล้วใช่ไหมครับเพื่อนอยากเพิ่ม option นะครับใส่ชุดสตาร์ทไฟฟ้านะครับผมเครื่อง30แรงนี้หรือพ่นสีเรือนะครับผม3ด้านซ้ายขวาด้านหลังเรือนะครับพ่นสีนะครับผมได้อยากได้ trailer ได้ ติดต่อเข้ามาคุยกันเป็นเคส by case ไปนะครับผมจัดโปรให้แค่1ชุดนะเพื่อนนะผมขอคนที่อยากได้งานผมจริงๆนะครับผมคนที่ไม่สบายใจกังวลหรืออะไรผ่านก่อนได้เลยชุดนี้คิดแล้วคิดยังไงพลิกไปพลิกมาก็ขาดครับผมขาดทุนแน่นอนครับผมแต่อยากทำให้เพื่อนๆและอยากทำให้คนรู้จักเฉยๆครับว่า Thai Marine แม่งมีตัวตนจริงไหมไว้ใจได้ไหมเชื่อถือได้ไหมนะครับและมีของจริงไหมนะครับผมทำให้เพื่อนขนาดนี้แล้วให้ใจขนาดนี้แล้วนะครับผม เพื่อนๆก็ให้ใจผมกลับบ้างคิดแล้วยังไงก็ขาดช่วยผม ปิดโปรนี้หน่อยนะครับผมแล้วคุณจะเป็นเพื่อนผมอีกหนึ่งคน <laughs> สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมไปแล้ว
闇雲に探してた世界幻。